ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน คือครูพลอยไปมาแบบโผล่มานะคะ <laughs> ไม่ได้บอกก่อนเนาะ ถ้าใครเข้ามาแล้วก็สวัสดีทุกคนนะคะ โอเค วันนี้นะคะพลอยจะมาแบ่งปัน 3 ประเด็นที่จะทำให้ภาษาของคุณชัดมากขึ้น เวลาที่คุณพูดภาษาอังกฤษให้ดูมีเสน่ห์นะคะ ให้ดูน่าฟังนะคะ แล้ว 3 เทคนิคนี้เป็น 3 เทคนิคที่เอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตนะคะ โอเค อ่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ก็ยินดีที่รู้จักครูพลอยนะคะเป็นเจ้าของเพจนี้นะคะ Englishsmile by Madam Italy มีทีมงานด้วยนะ แล้วก็ ช่วยคนที่พูดภาษาอังกฤษแบบไม่มั่นใจอ่ะ แบบตื่นเต้นเวลาเจอฝรั่งเนี่ยให้มีความมั่นใจเวลาที่ต้องไปสื่อสารกับฝรั่ง ให้คุณดูมีเสน่ห์นะคะ ดู professional จากการใช้ประสบการณ์นะคะ ในการที่ไปอยู่ต่างประเทศหลาย ๆ ประเทศนะคะ ได้เรียนในคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็ได้เป็นแอร์โฮสเตสนะอยู่ 5 ปีนะคะ ก็ครูพลอยได้เจอฝรั่งเยอะเห็นความคิดความอ่านเห็นวัฒนธรรม แล้วจะเอาทุกอย่างมาถ่ายทอดนะคะ ให้กับทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุทธิพจน์นะคะ ใช่ไหมคะอ้าวสวัสดีค่ะ ยินดีที่รู้จักนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ 3 เทคนิคนะคะ ที่ง่ายที่สุดคุณใช้ได้ตอนนี้ทำตามเลยนะคะทำให้เสียงภาษาอังกฤษของคุณชัดนะดูดีมั่นใจดู smart มากค่ะ อันที่หนึ่งก็คือ ความเชื่อค่ะ ทุกๆอย่างทุกๆทักษะนะคะ เริ่มจากความเชื่อถ้าคุณเชื่อว่าคุณจะพูดภาษาอังกฤษได้ คุณจะทำมันไปจนได้ค่ะ เหมือนกับตอนที่เราเชื่อว่าเราจะปั่นจักรยานได้นะ เราก็จะเริ่มปั่นใช่ไหม เราก็จะเริ่มแบบถีบไป แม้ว่ามันจะล้มบ้าง แม้ว่ามันจะแบบขลุกขลักบ้าง แต่เราปั่นไปจนได้ เพราะเราเชื่ออยู่ในใจว่าเราก็ปั่นได้เหมือนเพื่อนคนอื่น เหมือนกันนะคะ กับทักษะภาษาอังกฤษเนาะ ถ้าเราแบบเชื่อว่าเราจะพูดภาษาอังกฤษได้ชัดนะคะ เราก็จะทำแล้วก็ลงมือทำแล้วก็ลงมือฝึกค่ะ ดังนั้นเพื่อให้ความเชื่อนี้มันมั่นคงนะคะ คุณต้องไปหาหลักฐานในประเทศไทยเนี่ย มีคนไทยคนไหนบ้างที่พูดภาษาอังกฤษชัด เฮ้ย ปากฟันลิ้นนะคะ ของเรากับของฝรั่งเหมือนกันเลย เหมือนกันเป๊ะเลย มันอยู่ที่การวางตำแหน่งเท่านั้นเองค่ะ ดังนั้นเนี่ย ดูซิคุณครูภาษาอังกฤษคนไหนหรือเพื่อนคนไทยคนไหนที่เขาแบบอยู่ไทยเขาก็พูดอังกฤษได้มีไหม ถ้าไม่มีไปหาในอินเทอร์เน็ต มันต้องมีสิ คนไทยที่แบบอยู่ในประเทศไทยแล้วพูดอังกฤษได้เหมือนฝรั่งสื่อสารได้ จริงๆมันมีเยอะมากเลยนะคะ ถ้าคุณลองหาดีๆเนี่ยเพียบเลย โอเคไหม อันที่หนึ่งเรื่องความเชื่อนะ อันที่สองที่จะทำให้คุณพูดอังกฤษได้ชัดนะคะ ก็คือเรื่องของการบริหารปากฟันลิ้นนะคะ แบบไหนคะ แบบไหน อย่างเช่น การที่เราจะออกเสียงให้ชัดนะคะ เราจะต้อง นวดลิ้นก่อนนะคะ เหมือนกับการออกกำลังกายอ่ะ เราก็จะใช้กล้ามเนื้อ เราจะแบบซิทอัพเยอะๆ เราก็ต้องออกกำลังกาย เราต้องยืดเส้นยืดสายก่อนใช่ไหม บอกให้ร่างกายรู้ว่าแก ฉันจะใช้แกแล้วนะ เหมือนกับปากกับฟันลิ้นเรานะ แก ฉันจะต้องการเสียงอย่างนี้นะ โอเคไหม อ่ะ ทีนี้เราก็เริ่มบริหารค่ะ เริ่มจากการ1นะคะ นวดลิ้นก่อน เนี่ยนี่คือการนวดลิ้นนะคะ ให้มันแบบลิ้นแข็งค่ะพูดไม่ค่อยได้ นี่คือการนวดลิ้น อย่างนี้นะคะ แล้วก็แลบลิ้นค่ะ ซ้ายขวาหน้าหลัง เดี๋ยวครูพลอยจะทำมันจะตลกมากนะคะ อย่างนี้ค่ะ ใครแคปไว้นะคะกูโกรธนะคะ ใครแคปไว้กูโกรธนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือการบริหารลิ้นนะคะ เพราะว่ารู้ไหมบางเสียงนะ ที่คุณพูดอะที่คุณพูดไม่ชัดเพราะคุณทำปากแคบๆนะคะ อย่างเช่นเสียง R เสียง L อย่างเงี้ย เสียงเนี้ยมันต้องใช้พื้นที่ในการกลับลิ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยอ้าปากกว้างขึ้นบริหารลิ้น บริหารฟัน บริหารปากนะคะ ให้ชินกับเสียงที่เราต้องการจะใส่เข้าไปในร่างกายของเรา เหมือนกับเวลาที่เราต้องการ plank นะคะ plank ให้แบบโปรใช่ไหมเราก็พยายาม plank ให้ถูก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 ไปเรื่อยจนร่างกายชินแล้วว่า อุ๊ย plank อ๋อแบบนี้นี่เอง มันง่ายอย่างนี้นี่เอง การปั่นจักรยาน โอ้มันหลับตาทำก็ได้ อ๋อ การว่ายน้ำมันแป๊บๆก็ได้แล้ว นี่นะคะ นี่คือการบริหารปากฟันลิ้นให้ชินกับเสียงใหม่ๆค่ะ โอเค อันนี้คือเทคนิคที่2นะคะ ที่ทำให้คุณพูดชัด และเทคนิคที่3มันเจ๋งมากค่ะ คือวันนี้คุณต้องเอาไปใช้เลยนะ กับทุกทักษะนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพูดภาษาอังกฤษ นั่นก็คือ สวัสดีคนที่เข้ามานะคะ ทักทายกันหน่อยนะ ใครอยากรู้กดหัวใจรัวๆมานะคะ ใครอยากรู้เทคนิคที่3ที่ครูพลอยใช้นะคะ กดหัวใจรัวๆมา แล้วเทคนิคที่ครูพลอยใช้อันที่3เนี่ย เป็นเทคนิคที่ทำให้ครูพลอยพูดภาษาอังกฤษชัดขึ้นทุกปีนะคะ ชัดขึ้นเรื่อยๆ ชัดมากเข้าไปอีกนะ ใครอยากได้เสียงเหมือนกันนะคะ ต้องใช้เทคนิคนี้เลย อ้าว แล้วใครอยากรู้มากดหัวใจรัวๆมานะคะ หัวใจรัวๆมานะคะ <laughs> โอเค โอเค เอาเลยแล้วกันนะคะ เทคนิคที่3นะคะ ที่จะทำให้คุณพูดภาษาอังกฤษชัด ดูดีมีเสน่ห์ ก็คือการตรวจสอบด้วยตัวเองค่ะ การตรวจเช็คตัวเองว่าคุณอยู่ในระดับไหนแล้ว คุณจะเอาภาษาอังกฤษแบบใครคะ คุณจะเอาเหมือนใคร คุณหาโมเดลของคุณนะคะพลอยมีโมเดลฝรั่งนะ ที่พลอยอยากจะเหมือนอะอยากจะเป็นเหมือนเขา อยากจะพูดเหมือนเขาอะค่ะพลอยมีนะคะ แล้วพลอยก็วัดนะคะว่าตัวเองอยู่ในระดับไหนแล้วก่อนที่จะถึงเขา ดังนั้นเนี่ยคุณต้องมีโมเดลของคุณ อย่างเช่นคุณอยากพูดอังกฤษเหมือนใครอะเฮอร์ไมโอนี่ใช่ไหมคนที่พูดภาษาอังกฤษเรื่องแบบสิทธิสตรีใช่ไหมคนนั้น หรือคุณอยากจะพูดอังกฤษเหมือนดาราฝรั่งคนใดคนหนึ่ง วัยรุ่นหรือใครก็ตามที่อายุเท่าคุณมี background คล้ายๆคุณ คุณต้องการพูดเหมือนเขาเป็นไอดอลของคุณ คุณเลือกมาคนหนึ่งนะคะ แล้วคุณก็ตรวจสอบตัวเองนะคะ ด้วยการ 1 อัดเสียงตัวเอง พูดเหมือนกับที่เขาพูดนะคะ แล้วอัดเสียงตัวเอง 2 ก็คือ 2ก็คือนะคะอัดเสียงตัวเองอัดวิดีโอ วิธีอัดวิดีโอเนี่ยเป็นวิธีสำหรับคนที่ค่อนข้างอยากจะเอาชนะตัวเองนะคะ อยากจะชนะความกลัวความไม่กล้า ความไม่มั่นใจต่างๆของตัวเอง อัดวิดีโอตัวเองแล้วมองตัวเองเหมือนเป็นเพื่อนสนิทนะคะ แล้ววิเคราะห์ดูซิว่า จากเพื่อนสนิทถึงเพื่อนสนิทเนี่ย คุณอยากจะแนะนำคุณอยากจะ พัฒนาคุณอยากจะช่วยเขายังไงบ้างนะคุณก็ช่วยแนะนำบอกคำแนะนำให้กับคนคนที่คุณต้องการพัฒนานี่แหละค่ะ ก็คือตัวเองนั่นแหละอ่ะก็บอกว่าเธอควรจะแบบอ้าปากมากกว่านี้นิดนึงอ่ะเปลี่ยนเสียงอีกนิดนิดนึงอ๋อยังไม่เหมือนได้อีกนิดนึง คืออันนี้ไม่ต้องทำเป็นชั่วโมงนะคะ เอาแค่แบบ 30 วินาทีหรือ 1 นาทีก็ได้ แต่สิ่งสำคัญคือ consistency นั่นก็คือความสม่ำเสมอนั่นเองนะคะ Consistency is the key. Oh, there's so many people today. Wow, nice to meet you everyone. สวัสดีค่ะ คุณสสิโยคะครูพลอยชอบโยคะนะ คุณสสิมาพอดีเลยค่ะครูพลอยต้องไปตามเพจคุณสสิบ้างแล้วล่ะค่ะ การเล่นโยคะทำให้เรามีสมาธิเนาะ โอเค เดี๋ยวนะ กลับมาก่อนนะ ประเด็นของเรานะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ ก็คือ 3 เทคนิคนะ เด็ดๆ เจ๋งๆ ที่คุณจะต้องเอาไปใช้แล้วพูดภาษาอังกฤษให้ชัดขึ้นได้แล้วในปีนี้ การพูดชัดขึ้นนะคะ มันทำให้คุณมั่นใจเนาะ มันทำให้คุณมีเสน่ห์ แล้วใครก็อยากฟังอะ่ะ เพราะว่าเขาเข้าใจเนาะ เขาแบบเขารู้ถึงความตั้งใจของคุณนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะสรุปให้คุณฟังอีก 3 ประเด็นนะคะ แล้วใครที่ช่วงนี้เพิ่งเข้ามาตามเพจครูพลอยนะคะ หรือว่าตามมานานแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเอาประโยคเจ๋งๆที่ครูพลอยแชร์หน้าเพจเอาไปใช้กันนะ ประโยคเนี่ยเป็นประโยคที่แบบใช้ได้เลยอะ่ะ ใช้ได้เลย คิดถึงสถานการณ์ที่จะต้องใช้นะคะ ใครอ่านไม่ได้นะคะ Copy ไปวางใน Google นะ แล้วฟังเสียงนะ แล้วก็พูดตามค่ะ นี่คือวิธีที่ง่ายที่สุด คนเก่งภาษาทุกคนนะคะ มี skill การ เอาตัวรอดค่ะ <laughs> การเอาตัวรอด ดังนั้นถ้าคุณอยากเก่งภาษาคุณต้องเอาตัวรอดค่ะ ไม่ได้ทำยังไง อ่านไม่ได้ เอาไปวางให้อ่าน อันนี้ไม่ได้แก้ปัญหาทันทีนะคะ นี่แหละค่ะ นี่คือการที่ทำให้คุณเก่งขึ้นทันทีนะคะ สรุปง่ายๆ 3 ประเด็นทำให้คุณพูดภาษาอังกฤษได้มีเสน่ห์นะคะ ก็คือ 1 1 1 1 ความเชื่อและอย่าลืมหาหลักฐานนะคะ อันที่ 2 ก็คือบริหารปากฟันลิ้นนะคะ ในตำแหน่งที่คุณต้องการจะให้มันเป็นนะ ให้ในตำแหน่งที่คุณต้องการจะออกเสียงนั้นๆนะคะทำบ่อยๆ จนร่างกายชิน และอันที่ 3 ก็คือคุณจะต้องเช็คตัวเองตลอดเวลา การเช็คตัวเองเนี่ยหลักรู้ว่าอยู่ระดับไหนใช่ไหม เราก็ต้องหาระดับของเราที่เราต้องการจะเทียบนะ โมเดลของเราค่ะ เลือกมาคนนึงค่ะ แล้วก็ เช็คตัวเองค่ะ ครูที่ดีที่สุดคือตัวเองนะ อัดเสียงฟังของตัวเอง หรือดูอัดวิดีโอดูว่าตัวเองอยู่ในระดับไหน แล้ววิเคราะห์อย่างจริงใจนะคะ นี่คือวิธีที่ทำให้คุณพัฒนาการพูดภาษาอังกฤษของคุณได้อย่างรวดเร็วว่องไวนะคะ แล้วก็ได้ผลอย่างแน่นอนค่ะ โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามา ถ้าไลฟ์นี้มีประโยชน์ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ที่ต้องการจะฝึกภาษาอังกฤษนะคะ โอเค Nice to meet you, everyone. Thank you for coming and have a lovely evening. I'm gonna see you again around, and thank you for sharing. Thank you for commenting. Thank you for leaving your opinions like anywhere around my page. Okay, nice to see you, and I'll see you again later. Bye. Bye. สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย.